เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านายราชสีห์ รัตนจิโรจน์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนกุดพระไทยประชาสรรค์ ขอนำเสนอการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดังนี้ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาบริหารการศึกษา สถาบันราชภัฏพระนคร ระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดพระไทยประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนกุดพระไทยประชาสรรค์เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนิยมสุขทอง เปิดทำการสอนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และพัฒนาหลักสูตร ร่วมกับคณะครู ประสานงานวิชาการ การนำหลักสูตรไปใช้ โดยได้ปฏิบัติการสอน การวัดผลที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งนิเทศติดตาม โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ส่งเสริมให้ครูมีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอีกด้วย องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษา ทั้งงานงบประมาณ บริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ เป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ากำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ส่งเสริมสนับสนุนให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน และสร้างการมีส่วนร่วมในการทำงานให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย จัดระบบการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ นำทักษะมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ